ชัดดนัยแอบสะกดรอยตามนิลดาหลังเลิกงาน มีคำถามมากมายในใจ ทำไมเธอไม่กลับบ้าน แล้วเธอมาทำอะไรที่สถานบำบัดผู้ป่วยจิตเวชทุกวัน หรือว่าเธอป่วยทางจิต เพราะเธอใช้เวลาอยู่ที่สถานที่นี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะกลับออกมาและเป็นเช่นนี้ทุกวัน หรือว่าเธอมาดูแลใครที่ป่วยอยู่ ชัดดนัยสับสนในความคิดด้วยความเตือนของเพื่อนสนิท ที่แจ้งให้รู้ว่านิลดา เลขาคนใหม่แสนสวยของเขา มีเงื่อนงำมักทำให้บริษัทเสียหายอยู่บ่อยครั้ง ส่งสินค้าผิดบ้าง ส่งไม่ตรงกำหนดเวลาก็หลายครั้ง จนล่าสุดที่นำชัยจับได้ ว่านิลดาจงใจส่งสินค้าปลอมให้ลูกค้า ถ้าคุณไม่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณให้มากกว่านี้ ผมจำเป็นต้องส่งตัวคุณให้ตำรวจ นำชัยพูดเสียงเข้ม ต่อหน้าชัดดนัย เมื่อเรียกตัวเลขาคนสวยมาพบ ดิฉันก็มีรายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนอยู่แล้ว ในประวัติ คุณก็ตรวจสอบได้นี่คะ ว่าฉันใช้เอกสารอะไรปลอมบ้างในการสมัครงาน พอเถอะชัย เราเคยตรวจกันแล้ว ทุกอย่างถูกต้องตามจริง และนิลดาก็ทำงานด้วยความตั้งใจมาตลอด แต่ครั้งนี้บริษัทเราเสียหายมากนะ ทั้งเสียเครดิต เสียลูกค้า มันอาจจะผิดพลาดบางสิ่ง แล้วฉันจะตรวจสอบเอง ชัดดนัยรีบสรุปพร้อมผายมือให้นิลดาออกไปจากห้องได้ เลขาคนสวยเชิดหน้ายิ้มเยาะมองนำชัยอย่างเหยียดเหยียดก่อนเดินผ่านหน้าออกไป นายไม่เชื่อที่ฉันเตือนใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เชื่อ ไม่เห็นจำเป็นเลยที่เขาจะทำแบบนั้นทำไมกัน นั่นสิ ฉันถึงได้เตือนนายให้ระวังไว้ ขอบใจเพื่อน แล้วฉันจะสืบเรื่องนี้เอง ชัดดนัยเริ่มจับพิรุธนิลดาได้บ่อยๆ และเริ่มเห็นด้วยกับคำเตือนของเพื่อน นิลดาจึงเริ่มหว่านเสน่ห์ให้ชัดดนัยหวั่นไหวเกิดความรักพอใจในตัวเธอ โดยที่ไม่รู้ว่าชัดดนัยนั้นพอใจและหลงรักเธอตั้งแต่แรกที่ได้ใกล้ชิดร่วมงานกันแล้ว มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยหากเขาคิดจะมีใครสักคนมาแทนที่นาตาลี อดีตภรรยาที่หย่าร้างกันมาแรมปี แม้บริษัทนี้จะเป็นของพ่ออดีตภรรยา แต่ได้มอบหมายให้เขาบริหารมาหลายปี โดยที่นาตาลีไม่เคยคิดจะสืบทอดจากบิดา เธอรอแต่รับเงินปันผลจากการเป็นหุ้นส่วนใหญ่เท่านั้น และเธอก็ไม่มีลูกกับชัดดนัย เมื่อหย่ากันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ นิลดาจึงใกล้ชิดชัดดนัยหนุ่มใหญ่ผู้มีชื่อเสียงในฐานะผู้บริหารและส่งออกของแวดวงธุรกิจจิวเวลรี่มากขึ้นมากขึ้น มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่ท่านผู้บริหารจะต้องเจอบทเรียนราคาแพง เธอบอกกับตัวเองเพื่อย้ำจุดมุ่งหมายที่พาตัวเองมาที่นี่ แม้จะมีความเสี่ยงสูงมากก็ตาม ตัวชัดดนัยก็เริ่มสงสัยเจตนาของลินดา เหมือนเธอจงใจทำลายชีวิตเขา ทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัว ภายในห้องบำบัดผู้ป่วยทางจิต นิลดาต้องน้ำตาคลอเหมือนทุกวันที่สุกันดายังอยู่ในอาการเดิม แต่ในอีกมุมก็ถือว่าเป็นผลดีกับตัวคนป่วยที่ไม่ต้องรับรู้ความเจ็บปวดร้าวทางใจอีกต่อไป ชีวิตเธอมีคุณน้าเพียงคนเดียว สุกันดาเป็นเหมือนแม่ที่ดูแลเธอมาตลอด เมื่อแม่ของเธอไปอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ ตอนนั้นเธออายุห้าขวบแล้ว นานๆครั้งแม่จะกลับมาเยี่ยมบ้าง แต่ก็ส่งเสียค่าเลี้ยงดูเธอผ่านสุการดาที่เป็นน้องสาวของแม่มาตลอด ส่วนพ่อก็อยู่กับครอบครัวใหม่ ที่ได้รับรู้แค่ว่าเป็นพ่อลูกกันเท่านั้นไม่ได้ผูกพันลึกซึ้ง คุณน้าหายไวๆนะคะ กลับมาเป็นคุณน้าที่แสนใจดี คนเดิมนะคะ ลดากำลังจะทวงความยุติธรรมให้คุณน้าค่ะ โดยที่นิลดาไม่รู้ตัวเลยว่าเธอถูกสะกดรอยตาม เมื่อเธอได้เข้ามาสมัครเป็นเลขานุการที่ว่างลงพอดีและโชคก็เข้าข้างที่คุณสมบัติของเธอตรงกับที่บริษัทต้องการ จึงได้เริ่มงานในวันถัดมา เลขาใหม่ทำงานได้ดีทีเดียว นำชัยเคยพูดชมนิลดากับชัดดนัยหลายครั้ง ก่อนที่จะมีพิรุธให้สงสัย มองตาผมแล้วพูดเพราะๆให้เหมือนกับคุณสำนึกผิดจริงๆ แล้วผมจะยกโทษให้ ฉันทำไม่ได้ ทั้งๆที่ผมสามารถช่วยคุณให้พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะหรือ คุณต้องการอะไร ถ้าคุณยอมทำตามเงื่อนไขของผม จะไม่มีใครรู้เรื่องคุณปลอมเพชร ที่ร้ายกว่านั้นคุณจะโดนคดีอาญา ฉันไม่ได้เป็นคนทำ แต่คุณรู้เห็นเป็นใจที่ช่างเป็นคนทำ มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องรับผิดชอบ มันก็จริง แต่คุณสมคบคิดนะแบบนี้ นำชัยคงไม่ปล่อยคุณแน่ แล้วฉันต้องทำยังไงที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ ตามใจในสิ่งที่ผมต้องการ ผมหาทางจัดการกับเรื่องทั้งหมดได้แล้ว อีกอย่างคุณก็จะได้มีส่วนร่วมพัฒนาบริษัทของเราด้วย ผมรู้ว่าคุณเก่ง ทำได้ ชัดดนัยยื่นข้อเสนอให้นิลดาไปทานข้าวเที่ยงกับเขาทุกวัน และต้องติดตามเขาไปในการติดต่องานนอกบริษัททุกครั้งในฐานะเลขา และในการปฏิบัติงานต้องอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลา จึงมีคำสั่งให้ย้ายโต๊ะทำงานเข้ามาในห้องทำงานของเขา ขณะที่นิลดาเริ่มรู้สึกว่าชัดดนัยน่ารัก แต่เธอพยายามหักห้ามใจ ด้วยการบอกตัวเองว่าเขาเจ้าเล่ห์ร้ายกาจอำมหิต ชัดดนัยก็เริ่มสัมผัสได้ในเนื้อแท้ของนิลดา ไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่นำชัยเตือนเขาไว้ แต่มีบางอย่างที่นิลดาไม่เชื่อมั่นในตัวเขา และไม่กล้าที่จะเปิดใจให้เขาทั้งที่มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ เมื่อใกล้ชิดกันมากขึ้น จึงรู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันจากความพยาบาทของนิลดา เริ่มเปลี่ยนเป็นความรักโดยไม่ทันตั้งตัว วันต่อมา นาตาลีอดีตภรรยาของผู้บริหารได้มาปรากฏตัวที่บริษัท เพื่อดูหน้าเลขาคนใหม่ตามที่นำชัยรายงาน นิลดาแสดงความนอบน้อมต่อนาตาลีที่เป็นหุ้นส่วนของบริษัท แต่กลับได้รับการเหยียดหยามกลับมา ทำหน้าซื่อตาใสได้เนียนมากนะ นาตาลีพูดใส่ด้วยในใจยังแอบหึงหวงชัดดนัยอยู่ เพราะที่ผ่านมาเขาทำแต่งาน ไม่มีข่าวข้องแวะกับผู้หญิงคนไหน นาตาลีจึงวางใจ เมื่อมาพบนิลดาที่ทั้งสาวกว่าสวยกว่า จึงเกิดความหวาดระแวงไม่ชอบใจขึ้นมา ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไร นิลดาถามกลับเมื่อถูกนาตาลีถากถาง โอกาสดีๆมันไม่ได้มีสำหรับทุกคนหรอกนะ บางคนพอโชคดีแล้วก็หวังสูง ไล่ตามหาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะได้ดีกว่านั้นอีก แย่นะ ที่เขาไม่รู้หรอกว่าเวลาตกจากที่สูงน่ะ มันเจ็บขนาดไหน ถ้าหมายถึงดิฉัน ก็ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยแนะนำ นิลดาอยากโต้ตอบกลับมากกว่านี้ แต่ต้องระงับไว้ เธอคิดในใจที่ฉันไม่ตอแยด้วย ไม่ใช่เพราะคุณเป็นหุ้นส่วน แต่ฉันกลัวเสียแผนการของฉันต่างหาก และคุณก็ไม่ใช่เป้าหมายของฉันด้วย หลายวันต่อมา ชัดดนัยแอบสืบจนรู้ว่าผู้ป่วยที่นิลดามาเยี่ยมคือสุการดา หญิงรุ่นพี่ที่เขารู้จักเคยร่วมงานกันเมื่อครั้งที่เข้าฝึกงานกับบริษัทแห่งหนึ่ง และเคยมีความหลังที่ลึกซึ้งต่อกันอยู่ แล้วอยู่ๆสุการดาก็ขาดการติดต่อจากเขาไป และไม่ได้พบกันอีกเลย จึงแอบเข้าเยี่ยมสุการดา แต่เธอไม่มีปฏิกิริยาตอบรับใดๆ ชัดดนัยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสุการดาถึงได้ป่วยทางจิต และเกี่ยวข้องอะไรกับนิลดา คุณคิดว่าผมเป็นตัวตลกที่จะมาจัดฉากหลอกกันได้ง่ายๆหรือไง ชัดดนัยตัดสินใจเรียบเคียงถามขณะทานข้าวเที่ยง ฉันไปหลอกอะไรคุณ ในเมื่อทุกวันนี้ฉันก็อยู่ในสายตาคุณตลอด ผมไม่อ้อมค้อมนะ คุณเป็นอะไรกับสุกันดา คุณรู้ แล้วคุณรู้ด้วยไหม ว่าคุณน้าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เพราะอะไรพี่สุถึงได้ป่วย ก็เพราะคุณไง เพราะผมงั้นเหรอ คุณรู้ดีทุกอย่างดีแก่ใจ ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องพูด แล้วนิลดาก็เดินหนีไปจากร้านอาหาร เรียกแท็กซี่ไปจากที่นั่นทันที น้ำตาซึมด้วยคับแค้นใจ มันคงหมดเวลาหาความสุขแบบไร้สาระ จะต้องทำเป้าหมายจริงจังให้บรรลุสักที ก่อนที่เธอจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเสียเอง กลับมาที่บริษัทด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่ ชัดดนัยออกจากร้านอาหารตัดสินใจแอบเข้าเยี่ยมสุการดาอีกครั้ง เขาคงต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง สภาพของสุกันดานั้นเป็นเครื่องยืนยันความผิดพลาดของเขา ได้โปรดเถอะ มองตาผม พี่สุ พยายามจำผมให้ได้นะ สำหรับเรื่องระหว่างเรา พี่พอจะบอกผมได้ไหม ว่าทำไม สุการดา เพ่งมองหน้าชัดดนัย ความทรงจำในอดีต เริ่มเห็นเลือนลางในสมองของเธอ ช-ชัด ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่ โดยที่ครั้งนี้สุการดาตอบโต้กลับ เริ่มจำได้เมื่อเขาชวนให้ทบทวนความหลัง แล้วเธอก็ช็อกแน่นิ่งไป หมอต้องรีบโทรตามนิลดาด่วน เมื่อมาถึง เธอโกรธชัดดนัยมาก และได้บอกให้รู้ว่าสุกันดาเป็นน้าของเธอ และเป็นคนเดียวที่เลี้ยงดูเธอในวัยเด็ก เมื่อน้าของเธอได้เริ่มเปลี่ยนไป ซึมเศร้าไม่พูดจาเอาแต่เหม่อลอย เศร้าซึม น้ำตานองหน้าตลอดเวลา จนเธอต้องตามให้แม่กลับมาช่วยดูแลเพราะเธอเด็กเกินกว่าที่จะรับผิดชอบได้ แม้อายุจะใกล้ยี่สิบแล้วก็ตาม สุราลัยจึงส่งน้องสาวเข้ารับการรักษา หมอช็อตด้วยไฟฟ้า เพื่อเป็นการกระตุ้นเส้นประสาท หลังจากวันนั้นสุกันดาก็ไม่พูดกับใครเลย ไม่คลุ้มคลั่งอาละวาดใส่ใคร แต่อยู่แบบรูปปั้นที่เคลื่อนไหวได้เท่านั้นเกือบสองปีแล้ว จนวันหนึ่ง นิลดาค้นพบข้อความในอีเมลของน้าสาว ที่ต่อว่าชัดดนัยที่ตัดสัมพันธ์อย่างไม่ไยดี ด้วยคำพูดเชือดเฉือน จนทนรับไม่ได้จึงเสียใจมาก ชัดดนัยปฏิเสธ แต่นิลดามีหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือที่สุกันดาแคปหน้าจอ เก็บภาพบันทึกไว้ในอีเมล และที่บล็อกเฟซบล็อกไลน์ตัดการติดต่อทุกทางแม้แต่การโทรก็ถูกบล็อกเบอร์ไว้ ผมไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่สุ ผมมีแต่ความจริงใจเสมอ ตลอดเวลาที่คบหากัน เราไม่มีช่องว่างทั้งเรื่องอายุและฐานะการงาน ชัดดนัยจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดเรื่องแบบนั้นกับสุกันดาได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนนิลดาเข้าใจแล้ว ว่าทั้งรักทั้งเกลียดเป็นเช่นไร ทำให้เธอสับสน แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อเพื่อแก้แค้นให้สุกันดา แม้ต้องเจ็บและเสียใจมากเพียงใด ชัดดนัยขอไถ่โทษ โดยรับเป็นเจ้าของไข้และขอดูแลสุกันดาจนกว่าเธอจะอาการดีขึ้น ทีแรกนิลดาไม่ยอม แต่หมอแนะนำว่าชัดดนัยจะเป็นคนเดียวที่ช่วยให้อาการของสุกันดาดีขึ้น หลังจากที่ทั้งคู่ทบทวนความหลังกันในวันนี้ ผ่านมาหลายวัน นิลดาเริ่มใจอ่อน รู้สึกเห็นใจชัดดนัยที่ต้องทำงานหนัก แล้วยังต้องแบ่งเวลามาดูแลสุการดา ด้านนาตาลีเมื่อรู้ว่าชัดดนัยรับดูแลสุการดา จึงแอบไปเยี่ยมสุการดา เมื่อเห็นอาการแล้วทำให้นาตาลีสำนึกในความผิดของตนเองที่ได้ทำร้ายเธอไว้ครั้งที่ก่อนจะแต่งงาน ที่แอบใช้โทรศัพท์มือถือของชัดดนัย แชทไลน์แอบอ้าง ใช้ถ้อยคำตัดเยื่อใยกับสุการดา เป็นเหตุให้เธอเสียใจจนช็อก นาตาลีได้บอกความจริงกับสุการดา ทุกคำพูดในข้อความเป็นฝีมือของเธอ และที่ลบเฟซ ลบไลน์ บล็อกสายโทรเข้าของสุกันดาไม่ไม่ให้ติดต่อกับชัดดนัยได้อีกเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้รู้ว่าชัดดนัยไม่ได้รักเธอ แต่งงานกันเพราะความเหมาะสม แต่เธอรักชัดดนัยมากในตอนนั้น เวลานี้เธอไม่เหลือความรักที่เคยมีให้อีกแล้ว สุกันดารับรู้และเลิกเสียใจที่คิดว่าชัดดนัยทำร้ายเธอ นิลดาที่เข้ามาในห้องผู้ป่วยได้ฟังอยู่ รับรู้เรื่องราวทั้งหมด อาการซึมเศร้าของสุกันดาดีขึ้นตามลำดับ เมื่อรู้ว่าชัดดนัยรับเป็นเจ้าของไข้และดูแลเธอ จึงยอมพูดคุยกับใครๆ นิลดาดีใจมาก เริ่มรู้สึกดีกับชัดดนัยมากขึ้น แต่พุ่งเป้าจะทวงคืนความยุติธรรมกับนาตาลีที่ทำร้ายน้าสาวผู้มีพระคุณของเธอ เมื่อสุกันดาหายดีจึงขอตัดทางโลก บวชถือศีลใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบ ขอร้องให้นิลดาหยุดอาฆาตพยาบาทกับทุกคน นิลดายอมรับปากเพื่อความสบายใจของน้าสาว ฉันเสียใจจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ นาตาลีพูดเสียงอ่อยๆ เมื่อเผชิญหน้ากับนิลดาในห้องผู้ป่วย ที่สุกันดาไม่ได้เป็นผู้ป่วยอีกแล้ว เธอกำลังเตรียมตัวจะไปสู่หนทางสงบ นาตาลีจึงมาล่ำลา ฉันเข้าใจอะไรอะไรได้มากขึ้น และก็ขอบคุณที่ทำในสิ่งที่ถูก ในเมื่อคุณน้าอาการดีขึ้นมากแล้ว ความคับแค้นในใจของฉันก็จางหายไป ขอบคุณที่ให้อภัยฉัน เพราะความรักแบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของฉัน ทำให้คนเราทำผิดคิดผิด เมื่อฉันเห็นคุณสุต้องมีสภาพแบบนี้ เพราะฉันแล้วทำให้รู้สึกผิดที่ทำร้ายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งด้วยหวังเอาชนะ เมื่อคุณยอมรับแล้วฉันก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะโกรธแค้นคุณอีกต่อไป แล้วความรู้สึกของฉันที่มีต่อคุณล่ะ สำหรับฉันกับเขาทุกอย่างมันขาดกัน จนไม่มีทางต่อติดได้อีกแล้ว ที่สถานปฏิบัติธรรม ชีวิตคนเราไม่ได้จบแค่วันนี้พรุ่งนี้ คงต้องดูกันไปนานๆ น้ารู้ดีว่าต่อไปต้องรักและดูแลตัวเอง จะไม่เรียกร้องอะไรจากใคร แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เพื่อความสบายใจ แค่น้าเห็นคนใกล้ชิดมีความสุขก็ดีใจแล้ว ค่ะ คุณน้า ลดาก็ดีใจที่ได้คุณน้าคนเดิมกลับมา ลดาจะมาเยี่ยมคุณน้าบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องลำบากนะลูก น้าต้องใช้สมาธิปฏิบัติธรรม ไม่ได้เป็นคนป่วยแล้ว ก็ได้ค่ะ คุณน้าต้องกินยาตามที่หมอสั่งนะคะ คิดแต่ว่าคนอื่นเขาทำให้เสียใจ แล้วเคยคิดบ้างหรือเปล่าล่ะ ว่าตัวเองก็ทำให้คนอื่นเสียใจ ชัดดนัยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราสองคนเคยเข้าใจแล้วนะ ควรจะให้โอกาสเขาบ้าง ไม่ผิดอะไรเลยที่ระดาจะรักเขา เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด และเขาก็ไม่ได้มีใครแล้ว แม้แต่น้าเองก็เป็นแค่คนเคยรู้จักกันเท่านั้น คุณน้า นิลดากลับถึงบ้านด้วยหัวใจปลอดโปร่งสบายใจเรื่องของชัดดนัย ทำไมฉันต้องรักคนคนนี้ด้วย แต่ความคิดในใจยังทำลายความเชื่อมั่นของตัวเองอยู่ เธอคิดเมื่อเรื่องทั้งหมดจบลง เธอจะลาออก ด้วยนิสัยเธอที่ไม่เคยทิ้งความรับผิดชอบ จึงต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชัดดนัยอีกครั้งเพื่อเคลียร์งาน คุณไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอก คุณคงอยากบอกความจริง แต่หาโอกาสไม่ได้ใช่ไหม ชัดดนัยพูดขึ้นเมื่อพบกัน เออ การที่ฉันไม่ได้บอกความจริง มันก็เหมือนหลอกลวงคุณนั่นแหละ นั่นเป็นเครื่องยืนยันความผิดพลาดของคุณเอง ส่วนผมไม่มีความรักเหลือให้ใครอีกแล้วนอกจากคุณ นิลดานิ่ง สับสนในใจ ไม่อยากเสียโอกาสไป แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะรับโอกาสนั้น เหรียญมีสองด้าน บางทีคุณอาจเห็นด้านเดียว เพราะไม่ยอมพลิกดูอีกด้านของฉัน การที่ฉันจะทำให้คุณรักน่ะไม่ยาก แต่ว่าฉันไม่ได้รักคุณ ก็ไม่ได้ต้องการให้รักตอบเสียหน่อย ทำแบบนี้เพื่ออะไร เพราะผมรู้ การโดนทำร้ายมากๆ มันสอนให้กล้า ให้รู้จักลุกขึ้นมาสู้ โต้ตอบกับคนที่ทำร้ายเรา คุณอาจต้องใช้เวลาสักพักที่จะเปลี่ยนความพยาบาทมาเป็นความรักได้ ผมจะรอวันที่คุณรักผมได้อย่างเต็มหัวใจ ฉันอยากรู้ถึงก้นบึ้งจิตใจคุณ ว่าคนอย่างคุณ รัก เมตตา เอื้ออาทรต่อฉันจริงๆ